เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลา เปรมปีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิดทำผิดจิตประวิง ทำแต่สิ่งนำตัวกรูอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตนรีบขนขวาย ทำความดีเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมาอย่าเชือนเอ่ย เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ ตำบลคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ อาตมาภาพพระอาจารย์โตอภินันโท ผู้รวบรวมสาระธรรมะดีหลากหลาย สาระความรู้สู่ท่านผู้ชมทุกพื้นที่ ด้วยมิตรภาพและไมตรี ทำความดีไปพร้อมๆกัน เสนอเรื่อง เก้านิสัยทำให้คนรัก เข้าทำนองว่าอยู่ที่ไหนเราก็อยากให้คนรัก จากก็อยากให้คนอะไร ไปก็อยากให้มีคนคิดถึงคะนึงหา ต้อนรับขับสู้ดูแลอยู่ทุกเวลา แถมอวยพรให้สม่ำเสมอ ท่านผู้ชมทั้งหลาย การเป็นคนที่น่ารักกับการเป็นคนที่รัก ก็ค่อนข้างจะต่างกัน กายคนคนที่น่ารัก หมายถึงคนที่รูปร่างหน้าตา สะสวยงดงาม ส่วนคนที่ทำตัวให้เป็นที่รัก นั่นหมายถึงเขาอาจจะหน้าตาไม่สวยไม่งาม แต่กิริยามารยาทงาม คำพูดงาม อุปนิสัยใจคองาม อย่างนี้เรียกว่าเป็นที่รักไม่ใช่น่ารัก แต่วันนี้มาเล่าเรื่องเก้านิสัยทำให้คนรัก หมายถึงคนอื่นรักเราได้อย่างสนิทใจ เคารพให้เกียรติไปมาหาสู่ เป็นต้น มีอะไรบ้างติดตามอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง ความดีทำให้ดูองอาจ แน่นอนท่านผู้ชมทั้งหลาย คนที่มีความคิดดี คำพูดที่งามการกระทำประพฤติตัวเหมาะสมแล้ว เขาจะดูสง่าผ่าเผย องอาจ ทะมัดทะแมง อยู่ไหนก็ต้องไม่หลบหลบซ่อนๆ ไม่ต้องกลัวคนนู้นจะนินทา ไม่กลัวว่าคนนี้เขาจะดูถูก ไม่กลัวคนโน้น เขาใส่ร้ายป้ายสี เพราะคนดีอยู่ที่ไหนคนรักชอบช่วยส่งเสริมสนับสนุน และเขาก็หลีกทางให้นั่ง เขาเชิญให้ร่วมกิจกรรม เขาร่วมไปให้เป็นเกียรติ เขาไม่รังเกียจ เขาช่วยเหลือสงเคราะห์ จะเป็นงานน้อยงานใหญ่ งานมงคลงานอวมงคล ขอให้เป็นคนดี อยู่ที่ไหน กลิ่นของคนดีนี่หอมทั้งทวนลมและตามลมท่านผู้ชม ส่วนกลิ่นของน้ำหอม โลชั่น แป้งอะไรก็ตาม อันนี้หอมไปตามลม หมายความว่าลมไปทางทิศเหนือกลิ่นก็ไปทางทิศเหนือ ลมไปทางทิศใต้ กลิ่นของความหอม ดอกไม้ น้ำหอม โลชั่น ก็ไปตามทิศทางของลม แต่กลิ่นของความดีของคนดีมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือสงเคราะห์ เป็นคนพูดจางาม มีมารยาทดีอย่างเงี้ย คนหอมทั้งทวนลมทั้งตามลม คนรู้จักคนสรรเสริญคนต้อนรับ จะอยู่ใกล้อยู่ไกลได้ยินข่าวเขาก็ชื่นจิต ได้ยินเสียงเขาก็ชื่นใจ ได้ร่วมกิจกรรมด้วยเขามีความภาคภูมิใจอิ่มอกอิ่มใจท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นความดีทำให้ดูองอาจ ความดีทำให้เกิดความสง่างาม เกิดความอบอุ่น เกิดความรัก สอง ความฉลาดทำให้ใจไม่หวั่นไหว ไม่ไหวหวั่น ก็คือหมายความว่าความฉลาดจะใช้ในการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดี ฉลาดที่จะขับรถด้วยการเคารพกฎหมายใส่ใจกติกา ช่วยกันรัดเข็มขัด ง่วงก็ไม่ขับหยุดพัก หลับสักงีบค่อยเดินทางต่อ ในขณะที่ขับรถมีโทรศัพท์เข้ามา ถ้าเป็นประเภทโทรศัพท์ที่มีหูฟังมีไมค์ข้างนอกพูด หรือต่อเข้ากับระบบ จี พี เอส เครื่องของรถก็สามารถจะพูดได้ แต่ก็ให้มีสติมากขึ้น แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ควรชะลอหรือหยุดข้างทางที่เป็นทาง จะสะดวกสบายในการติดต่อสื่อสารก็จะปลอดภัยทั้งตัวเราและตัวเขา ฉลาดที่จะใช้เงินไม่ใช้ใจเงินสุรุ่ยสุร่าย ไม่ดูถูกเงินทอง ไม่ใช้จ่ายเหมือนเทน้ำเทท่าไม่เห็นคุณค่าของเงินทอง คนที่ฉลาดก็จะรู้จัก หารู้จักใช้รู้จักจ่ายรู้จักเก็บรู้จักออมอันนี้เรียกว่าฉลาดการใช้เงิน ฉลาดในการคบมิตร เลือกคบคนดีโบราณสอนเราไว้ตั้งนานแล้วว่าคบคนดีเป็นศรีแก่ตัวคบคนชั่วพาตัวมัวหมองคบคนดีมีแต่ได้คบคนชั่วคนร้ายเสเพเกเรเหลวไหลชีวิตเราก็จะประสบความล้มเหลวหรือเหลวไหลนั่นเอง เพราะฉะนั้นฉลาดคบเพื่อนดีชีวิตจะที่ไปในทิศทางที่ดี ฉลาดที่จะพูดจาสุภาพ อ่อนน้อม น่าฟังเป็นสุภาษิต เคารพความคิดเห็นของคนที่อยู่รอบข้าง ฉลาดที่จะแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่หรือต่อใครก็ได้ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ฉลาดที่จะไม่ดูถูกดูแคลนไม่เอาเปรียบไม่กลั่นแกล้งคนอื่น ฉลาดที่จะ อยู่กับคนรอบข้างให้มีความสุข ฉลาดที่จะรักแสดงความรักต่อบิดามารดาให้เกียรติเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นความฉลาดจะทำให้คนนั้นมีจิตใจที่หนักแน่น และมีความมั่นใจภูมิใจ ที่จะอยู่ร่วมกับคุณได้อย่างมีความสุขและที่สำคัญคนฉลาดก็จะเป็นที่พึ่งของคนที่ฉลาดน้อยหรือเป็นที่พึ่งของคนโง่นั่นเองเพราะฉะนั้นฉลาดแต่ในวงเล็บอย่าเป็นคนฉลาดแกมโกงให้เป็นคนที่มีความฉลาด จริงใจจริงจังและมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมอยู่ในตัวชีวิตจะไม่มัวหมอง มีคนรักมีคนชอบมีคนช่วยมากมาย สาม ความขยันทำให้หายจากยากจน ไม่มีความยากจนในหมู่คนขยัน ตราบใดที่ยังขยันขันแข็งอยู่ไม่อดไม่อยากไม่ลำบาก แต่ตราบใดที่เป็นคนขี้เกียจขี้ค้าน ไม่เรียนไม่ทำงานไม่ทำกิจกรรมไม่สร้างรายได้ แต่ยังกินยังใช้จ่ายยังขับรถ ยังอาบน้ำชำระร่างกายใช้น้ำประปาใช้สบู่ใช้โลชั่นใช้ยาสีฟัน จงลุกขึ้นมาทำงานสร้างรายได้เพื่อลดภาระให้คนในครอบครัวช่วยเหลือจุนเจือพ่อแม่ญาติมิตรอย่าคิดว่าต้องพึ่งพาคนอื่นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นความขยันเป็นเสน่ห์ของชีวิต ใครมีความขยันคนนั้นมีเสน่ห์ติดตัวท่านผู้ชมเด็กน้อยๆขยันเรียนขยันตื่นเช้าขยันทำการบ้านโครงงานขยันไปโรงเรียนสม่ำเสมอขยันแสดงความเคารพบิดามารดาขยันศึกษาเล่าเรียนหาความรู้เชิดชูปัญญาอย่างนี้เป็นเด็กที่มีเสน่ห์มีแววของความฉลาดมีความ อุปนิสัยที่จะเป็นเด็กดีเป็นอนาคตของชาติของครอบครัว ถ้ามีภรรยามีความขยันในการทำงานเก็บหอมรอมริบช่วยกันสะสางงานประจำ งานในครอบครัวหรืองานของลูกของหลานหรือของคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขยันคบมิตรดีชีวิตดี ขยันพูดจาดีเราก็ได้ สาระประโยชน์ขยันฟังเรื่องที่ดีเราจะได้เพิ่มปัญญาได้เพิ่มความคิด ได้เพิ่มทัศนมุมมองที่หลากหลายทำให้เราใจกว้างใจดีใจงามเพราะเราฉลาดที่จะฟังสิ่งที่เป็นประโยชน์ ฉลาดที่จะ ร่วมกิจกรรมที่สร้างสรรค์ กิจกรรมที่ดีควรปลีกเวลาหาโอกาสไปร่วมเพื่อส่งเสริมเช่น ประเพณีวัฒนธรรมทั้งหลายเพื่อสืบทอดสืบสานวิถีชีวิตภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของเราที่มอบไว้ให้ลูกให้หลานควรสืบต่อส่งเสริมและสนับสนุนนั้นขยันไปในทางที่ดีเพราะฉะนั้นความขยันทำให้หายจากยากจน ความขยันทำให้พ้นจากความโง่เขลา พอโง่ฉันจึงมาเรียนมาเขียนมาอ่าน หวังว่าจะได้มีวิชาการหวังว่าจะได้พัฒนาอารมณ์สังคมและสติปัญญานำความรู้ความก้าวหน้ามาสู่ตัวเองนำไปพัฒนาครอบครัวกิจการงานให้เจริญรุ่งเรืองก็อาศัยความขยันนี่แหละท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะฉะนั้นความขยันทำให้หายจากยากจนหายจากความโง่หายจากความเป็นคนดื้อด้านเป็นคนขี้เกียจขี้ค้านต้องลุกมือต้องลุกขึ้นมาขยันแล้วคนรอบข้างจะรู้สึกดีต้อนรับและเป็นมิตรภาพ มีคนรักเคารพให้เกียรติเราตราบถ้าใดยังขี้เกียจมีแต่คนจะรังเกียจเดียดฉัน สี่ ความอดทนทำให้ชีวิตก้าวหน้า หลายคนหนักไม่เอาเบาไม่สู้บ่ายเบี่ยงเกี่ยงงานเลือกงาน ไม่จริงจังกับงาน ไม่จริงแท้กับหน้าที่ที่รับมอบหมายไม่พอใจกับกิจกรรมที่จะทำทำน้อยอยากจะได้ผลงานมากๆไม่ลงทุนแต่อยากจะมีรายได้อยากมีกำไร อันนี้เป็นความคิดของคนที่ อ่อนแอยอมแพ้อ่อนไหวเป็นคนที่มีความคิดมักง่ายมักได้ แต่ตรงกันข้ามท่านผู้ชมถ้าเรามีความอดทนบวกด้วยความขยันบวกด้วยความมีความรู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนขยันและอดทนที่จะทำโบราณจึงว่าคนอดทนนั้นได้ดีมีค่า คนขี้เกียจนั้นหนาไม่อดทนชีวิตขัดสนจนยาก เพราะฉะนั้นอดทนแล้วได้ดีหรือคนได้ดีเพราะมีความอดทน ทนที่จะทำงาน ด้วยความขยันขันแข็งเรียนรู้งานพัฒนางานพัฒนาทักษะวิธีคิดวิธีทำหลากหลายทดสอบทดลองจนกระทั่งได้วิธีที่ถูกต้องเหมาะสมกับฐานะภาวะความรู้ทัศนคติของเราเพราะฉะนั้นความอดทนทำให้ชีวิตก้าวหน้าแน่นอนท่านผู้ชมทั้งหลาย ทำงานด้วยความอดทนมีความอดทนอะไรบ้างที่จะไปส่งเสริมให้ชีวิตเราดีขึ้นมีคนรักเรามากขึ้นหนึ่งทนต่อการตรากตรำทำงานในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นงานประจำที่เราทำเป็นข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือเป็นลูกจ้าง หรือเป็นผู้ประกอบการเองก็ตาม ต้องมีความอดทนขยันทำงานที่เราชอบและชอบงานที่เราทำ ทำด้วยความรับผิดชอบกระตือรือร้นบวกความรักบวกความใส่ใจบวกความเอาใจใส่เห็นคุณค่าของงานที่ทำเห็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ สอง ทนต่อความแปรปรวนของอากาศ ช่วงนี้เป็นช่วงรอยต่อ นะเป็นช่วงรอยต่อของฤดูหนาวเข้าฤดูร้อน อากาศแปรปรวนท่านผู้ชมก็ต้องรักษาสุขภาพให้ดี นะฮะ เพราะว่าอากาศแปรปรวนมากทนต่อความแปรปรวนของดินฟ้าอากาศก็ต้องปรับตัวให้ทันปรับใจให้ทันโบราณว่ารู้เท่าเอาไว้กันรู้ทันเอาไว้แก้ถ้ามันแย่มันก็จะแก้ไขทันเพราะฉะนั้น สามทนต่อความเจ็บไข้ได้ป่วย อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ไม่มีใครปรารถนาความเจ็บไข้ได้ป่วย แม้จะเจ็บป่วยนิดๆหน่อยๆก็ไม่มีใครปรารถนาท่านผู้ชมทั้งหลาย แต่ให้ทำความเข้าใจให้ถูกต้องและทำใจให้ทันอยู่ให้ได้ เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ต้องบรรเทาบำบัดรักษาเข้าสู่กระบวนการรักษายอมรับ ปรับตัวบรรเทาโรคก็จะบรรเทาเบาบางจางหาย ประการที่สองป้องกันโรคไว้ก่อนที่มันจะเกิด ด้วยการดูแลสุขภาพเราให้ดีกินอาหารที่เป็นประโยชน์ลดละเลิกสิ่งที่ไม่ใช่อาหารที่ไป ยั่วยุที่ไปชักชวนกันนะเป็นการแก้คลายเครียดบ้างเป็นการ เสริมนู่นนั่นนี่บ้างนะโดยเฉพาะอาหารประเภทสุกสุกดิบประเภทเนื้อสัตว์ทั้งหลายประเภทสุ่มเสี่ยงสิ่งเสพติดทั้งหลายไปดื่มไปกินไปสูบฉีดเข้าสู่ร่างกายด้วยวิธีไหนก็ตาม ก็จะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ ออกกำลังกายให้พอดีกับเพศวัย แน่ทานอาหารที่เป็นประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอ ทำงานแล้วถึงเวลาพักผ่อนก็พักผ่อนให้เพียงพอเมื่อเราพักผ่อนให้เพียงพอร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันโรค จะมีความกระฉับกระเฉง นะมีความสดชื่นเบิกบานมีแรงที่จะต้านภัยจากโรคทั้งหลายได้ ก็ต้องป้องกันดูตัวเองดูแลตัวเองด้วยในสถานการณ์เช่นนี้ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทดีกว่า สี่ ทนต่อความเจ็บใจ มีคนดูถูกมีคนนินทามีคนว่าหรือด่าอย่างโน้นอย่างนี้ ให้ใช้สติปัญญาของเราให้ดีว่าถ้าสิ่งที่เขาพูดเขานินทาเราเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ให้เราเปิดใจให้กว้างยอมรับ และปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขสิ่งที่มันผิดพลาดแน่นอน คนดีชอบแก้ไขคนจันไรชอบแก้ตัวคนชั่วชอบทิ้งคนจริงชอบทำคนระยำชอบติ มันถ้าเราเป็นคนจริงก็ชอบทำเป็นคนดีเราก็ต้องแก้ไขเมื่อผิดพลาดแก้ไขได้ แม้แต่เขียนหนังสือ มันยังต้องใช้ลิขิตลบบ้างใช้อย่างลบบ้าง แม้จะอยู่ใน คีย์บอร์ด ของเครื่องพิมพ์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็ตามก็ยังมีปุ่มที่จะต้องลบคำผิด นั้นได้เช่นเดียวกันชีวิตเรา มันก็ต้องผิดได้บ้างยอมรับปรับมันก็ดีขึ้นคนเขาก็รักคนเขาก็ชอบแต่ถ้าผิดแล้วไม่แก้ไขไม่ปรับปรุงดื้อด้านนะหัวดื้อหัวรั้นเขาก็ชิงชังเขาก็ไม่ชอบเขาก็ไม่ช่วยเขาก็ไม่ส่งเสริมสนับสนุนท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น ต้องใช้ความอดทนให้เกิดประโยชน์ ห้า ความกล้าทำให้ผ่านพ้นอุปสรรค ชีวิตใคร ที่ไม่ทุกข์ไม่เคยมีบนโลกใบนี้ ชีวิตผู้ใด ที่ไม่เคยเจ็บปวด ก็ไม่เคยพบ ในพื้นแผ่นดินนี้เช่นเดียวกัน ชีวิตใครที่ไม่เคยท้อแท้ ก็ไม่มีอีกนั่นแหละ มันจะมีบางช่วงตอนของชีวิตบางคนเป็นช่วงเด็กน้อยบางท่านเป็นช่วงหนุ่มเป็นสาวหลายคนเป็นช่วงที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กันแล้วหรือวัยสูงอายุแล้วแต่ความ กล้าเหล่านี้ มันก็ต้องเติมเต็ม มันก็ต้องพัฒนาท่านผู้ชมทั้งหลาย โบราณว่ากลัวเกินไปทำอะไรไม่สำเร็จ กล้าจนเกินไปทำอะไรก็ไม่เรียบร้อย เพราะว่ารีบเร่งเกินไป กล้าบ้าบิน ทำงานไม่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี กล้าบ้าบินเอาชีวิตไปสุ่มเสี่ยง เช่นขับรถซิ่งวิ่งเร็ว หรือทำอะไรที่มันหวาดเสียวเสี่ยงภัยต่ออันตรายของตนเองและคนรอบข้าง ด้วยความคึกคะนองด้วยความมัวเมา ด้วยความ หลงงมงายด้วยอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดใช้ความกล้าไปในทางที่ผิดศีลธรรมผิดกฎหมายบ้านเมืองเพราะฉะนั้นเอาความกล้า มาสู้ฝ่าฟันปัญหาในทางที่ดี ในทางที่ดีท่านผู้ชมทั้งหลาย อุปสรรค มันมีไว้ให้เราก้าวข้าม อุปสรรคมันเป็นลีลาของชีวิต ทำให้เรารอบคอบมากขึ้นทำให้เราใจเย็นมีเหตุมีผล รู้ที่จะยับยั้งชั่งใจ เวลาอุปสรรคเข้ามาปัญหาเข้ามา จริงๆทุกปัญหาทุกอุปสรรคเนี่ยมันมีคุณค่าอยู่ในตัวของมันเองมันเป็นบทเรียนชีวิต ที่บางทีไม่มีสอนในห้องสี่เหลี่ยมในวิทยาลัยมหาวิทยาลัยหรือในโรงเรียนทั้งหลายแต่มันเป็นบทเรียนของชีวิต ที่เราต้องใช้สติและปัญญาที่เรียนมาไตร่ตรอง คัดสรรหาทางเลือกหาทางออกที่ดี กล้าที่จะแก้ไข กล้าที่จะเรียนรู้ กล้าที่จะสู้กับปัญหาที่มันเกิดขึ้น เพื่อหาทางเลือกทางออกที่ดี เมื่อใจกล้า สิ่งที่ยาก ก็จะบรรเทาสำเร็จผ่านไปด้วยดี เมื่อใจกล้าสิ่งที่หนักหน่วงก็จะทำให้เราเบาอกเบาใจได้ เมื่อใจเรากล้าเราก็จะได้สิ่งที่มีค่ามากกว่าที่ผ่านมาแน่นอนแต่ตรงกันข้ามถ้าเป็นคนใจท้อแท้อ่อนแออ่อนไหว ไม่กล้าที่จะทำไม่กล้าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไม่กล้าที่จะลงทุนไม่กล้าที่จะแสวงหาความรู้กลัวคนนู้นพูดอย่างนี้เราก็ไม่มีอะไรดีขึ้นท่านผู้ชมถ้าเราคิดเท่าเดิม มันก็ได้ ความรู้เท่าเดิมถ้าลงทุนเท่าเดิมมันก็ได้ กำไรเท่าเดิมแต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะลงทุนการศึกษาคือการลงทุนการเรียนรู้ดูฟังก็เป็นการลงทุนเหมือนท่านผู้ชมฟังธรรมะสาระทางเพจวัดเจดีย์ทุกวันเนี่ยจริงๆท่านก็ลงทุนเหมือนกัน ลงทุนด้วยการ เปิด นะฟังสาระเนี่ยจริงๆเราเปิดใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีรายจ่ายอยู่ในตัวมันแล้ว เราก็ต้องสละเวลาเจียดเวลานะเพื่อต่อเติมเสริมแต่งสติปัญญาเมื่อมีปัญญามีความรู้แล้ว อะไรๆที่ยากมันก็จะบรรเทาแก้ไขได้ง่าย ไอ้ที่มัน ที่ว่าเราคิดไม่ได้ หรือมันแก้ไขไม่ได้หรอกเราลองย้อนไปดูอีกมุมหนึ่งท่านผู้ชมมันมีช่องทางแก้ไขอยู่ทุกอุปสรรคทุกปัญหามีทางแก้ อย่าเพิ่งยอมแพ้ถ้ายังไม่ได้แก้ไขปัญหาอุปสรรคเหล่านั้น เพราะเราได้ผ่านอุปสรรควันนั้นแหละ จึงทำให้ท่านผู้ชมมีสติในการใช้จ่ายทรัพย์สินเงินทองให้มากขึ้น ก็เพราะมีอุปสรรคเกี่ยวกับอุบัติเหตุเรื่องรถยนต์ทั้งหลายเรื่อง เครื่องยนต์กลไกทั้งหลายทำให้เรามีสติ มีความรักตัวเองมีความรับผิดชอบในการขับขี่ยวดยานพาหนะ ก็เพราะเราเคยผิดใจกับเพื่อนนั่นแหละเราจึงไม่อยากไม่เสียเพื่อนคนที่ดีที่เก่งมีน้ำใจปัจจุบันจะไม่ทำเช่นนั้นกับคนที่เรารักหรือคนที่เราเคารพในปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นทุกปัญหาที่ผ่านมามันมีค่าสำหรับชีวิตของคนเรา หก ความรักทำให้หัวใจมีพลัง อันนี้ปฏิเสธกันไม่ได้ละทุกคนจึงแสวงหาไขว่คว้าเพื่อให้ได้ความรัก ความรักมันต้องเริ่มต้นจากตัวเองก่อนท่านผู้ชมทั้งหลายรักตัวเองให้เป็นทำตัวเองให้เย็นได้ ทำใจให้หนักแน่น และปรับตัวอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ ถ้าเราทำได้อย่างเงี้ยเราก็สามารถจะไปรักคนอื่นหรือให้คนอื่นมารักเราได้ แต่ถ้าเรายังรักตัวเองไม่เป็นดูแลตัวเองไม่เป็นเทคแคร์ดูแล เอาใจใส่ช่วยเหลือสงเคราะห์ไม่รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะ จะไปสร้างความรักให้คนอื่นหรือจะไปปลูกต้นรักให้คนอื่นมันก็ยากอยู่หรอก เพราะฉะนั้นรักตัวเองและก็รักคนอื่นเคารพตัวเองและก็เคารพคนอื่นให้เกียรติตัวเองและก็ให้เกียรติคนอื่น แล้วท่านจะปลูกต้นรัก หรือเฉลี่ยเจือจานความรักให้แผ่ขยายได้มากมายเพราะความรักของหนุ่มสาวจึงทำให้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคทั้งหลายด้วยความกระตือรือร้นก็เพราะความรักในการเรียนเห็นคุณค่าเห็นคุณประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตภายภาคหน้า เด็กนักเรียนนักศึกษาจึงทุ่มเทให้กับการเรียนด้วยความรักในการเรียนเพราะความรักในอาชีพ ที่สอบบรรจุได้หรือ คัดเลือกเข้ามาทำหน้าที่ตำแหน่งบทบาทนั้นเขาจึงทุ่มเทเสียสละมีพลังที่จะทำงานด้วยความกระตือรือร้นรับผิดชอบมีความสุข เพราะเราได้สิ่งที่เราชอบได้ทำงานสิ่งที่เราปรารถนา เราจึงมีความรักกับคนเราต้องดูแลคนทำความเข้าใจคนเห็นใจคนและก็ต้องรู้ใจคนรู้ใจตนรู้ใจคนอื่นชีวิตเราจะมีความรักเต็มหัวใจเมื่อคนเรามีความรักรักดีรักความเจริญรักความเป็นพี่เป็นน้องรักชุมชนสังคมประเทศชาติรักสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เมื่อทุกคนมีความรักเต็มหัวใจเราจะมีพลังสร้างสรรค์สิ่งที่ดี เรามีพลังที่จะให้อภัยคนอื่นเรามีพลังที่จะแบ่งปันความรักความรู้สติปัญญาให้โอกาสให้เกียรติเขาไม่ดูถูกซึ่งกันและกันเราก็จะได้เป็นที่รักของคนที่อยู่รอบข้าง เจ็ด ความหวังทำให้มีแรงผลักดัน ชีวิตนี้ยังมีลมหายใจยังต้องหวังต่อไป ชีวิตมีความหวังยังอยู่ ต้องต่อสู้ต่อไป เพราะความหวังเป็นเป้าหมายของคนที่จะไปสู่ความสำเร็จ เรียนก็มีความหวังว่าจะสำเร็จการศึกษาได้เกรดการเรียนที่ดีและปลอดภัย ได้สติได้ปัญญาได้ความรู้ได้ความสามารถได้ประสบการณ์ ได้ความรู้ความดีจากวิทยาลัยจากฐานศึกษา เพื่อนำพาชีวิตตัวเองไปสู่สิ่งที่งดงามก้าวหน้าและมีความสุข เพราะฉะนั้น ความหวังคนป่วยก็มีหวังว่าจะหาย คนตายก็หวังว่าจะไปขึ้นสวรรค์ นะคนที่มีทุกข์ก็หวังว่าจะหายทุกข์ คนจนก็หวังว่าจะรวย เนี่ยคนสวยก็หวังว่าจะให้สวยตลอดไป คนค้าขายก็หวังว่าจะได้กำไรเห็นไหม เพราะฉะนั้นความหวังเนี่ยมันเป็นแรงผลักดันให้คนเรากระตือรือร้นพัฒนาชีวิตพัฒนากิจการงานให้ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ อย่าไปทำลายความหวังของคนอื่น แปด ความฝันทำให้ แรงใจสู้ คนเราก็มีฝัน ฝันแต่อย่าฝันให้เกินตัว ฝันให้พอดีกับความรู้กับความสามารถนะ ปรับความฝันของเราให้พอกับความรู้ความสามารถ ทัศนคติมุมมองให้พอดี สร้างความสุขในฉบับของเรา ไม่ต้องไปวิ่งตามความสุขของคนอื่น ไม่ต้องเอาความสุขไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมากเกินไป จนเราไม่กล้าที่จะสร้างสรรค์ชีวิตให้ดีขึ้น ปรับความฝันให้พอดีกับความรู้กับความสามารถ เราก็จะมีความสุขเล็กๆ ความสุขเล็กๆ ก็ก่อตัวให้เป็นความสุขขนาดกลางและขนาดใหญ่ได้ สู้ปัญหาฝ่าฟัน ไปสิ่งสิ่งที่สร้างฝันและมุ่งหวังได้ ข้อที่เก้า ความกตัญญู ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง แต่ตรงกันข้าม ความอกตัญญูจะทำให้ชีวิต ลงสู่ความล้มเหลว บ้านแตกสลายขาดอยู่ร้อนนอนทุกข์ เมื่อรู้ดังนี้แล้ว เรามา เพิ่มความกตัญญูกตเวที เพื่อทำให้ชีวิตเราก้าวพ้นจากปัญหาและอุปสรรค เป็นที่รักของใครไม่ได้ ให้ทำตัวเป็นที่รักของพ่อแม่ เพราะอย่างไงอย่างไง พ่อแม่ก็รักลูกทุกคนหมดหัวใจ แม้เวลาจะผ่านไปยาวไกลแค่ไหน ความรักของพ่อแม่ไม่เคยลดลางจางหาย มีแต่เพิ่มทวีคูณขึ้นทุกวันทุกวันทุกลมหายใจ กตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี อยู่ที่ไหน คนก็รัก จากเขาก็อะไร ไปเขาก็คิดถึงคะนึงหา อวยพรแถมท้ายอยู่ทุกเวลา ขอบคุณที่เมตตารับชมรับฟังคลิปธรรมะสาระเชิงบูรณาการ สาธุโขโมทนาพาให้ชื่น จิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสัน อายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวัน ทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ย เมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเจริญพร